วันนี้ค่ะร่วมงานเป็นไงบ้างคะเจอแฟนๆด้วย
วันนี้เป็นการเปิดตัว
ครับ ครับผม
Grand Opening ครั้งแรกของ Dr. Ellie นะครับ วันนี้ก็มีความสุขมากที่แฟนๆ ให้การต้อนรับที่ดีมาก แล้วก็เป็นงาน outdoor ครั้งแรกเลยนะ ตั้งแต่เราเป็นพรีเซนเตอร์มา
ใช่คือแบบว่าคือไม่คิดว่าตอนแรกจะจัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้แต่ดรเอลลี่เขาทุ่มจริง
จริงๆครับ นี่มีหลายเสาเลยนะครับ ที่ยูเนียนมอลล์นะครับ ขอบคุณ Dr. Ellie มากที่
ๆใช่ครับ
เลือกเราสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์ในผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ฝากด้วยนะครับ DRAllySunscreenbodyLotion นะครับที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ งานผิวงานอะไรเนี่ยต้องบอกเราเลยเพราะว่าเราผิวดีแน่นอนนะครับผม
แสดงว่าเราดูแลผิวดี
แน่นอนครับเขาเลือกเราไม่ใช่เพราะเบนกาฟิลนะเพราะผิวของเบนกาฟิล
ดีอยู่แล้ว อ่า
ช่วยกันดูแลผิวยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้เหรอเอาจริงนะผมตอนนี้ตีกอล์ฟแล้วก็รู้สึกว่าต้องการบำรุงผิวที่ค่อนข้างที่จะแบบ เป็นพิเศษอ่ะก็มี Dr. Ellie นี่แหละที่เราแบบเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเราไม่ใช้ตอนนี้ไม่โบกตอนนี้ไม่รู้จะโบกตอนไหนแล้วก็ใช้ตอนนี้ด้วยใช้เองด้วยแล้วก็ไปแจกพี่ๆในสนามกอล์ฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ มันดีจริงๆ SPF 30 PA บวกบวกด้วยนะครับ
ใช่กลิ่นหอม
กลิ่นหอมด้วย Be Fresh กับ
อืม
Baby Snow
ใช่ฮะ อย่างผมเนี่ยออกกำลังกายอยู่แล้วเป็นประจำก็คือไม่ว่าจะไปขี่ม้าหรือว่าไปฟิตเนสอะไรเงี้ยผมก็จะทาแบบกันแดดออกก่อนออกบ้านอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ครับ
คือเหมือนตัวเนี้ยมันเหมาะกับผมเพราะว่าผมเป็นสายแบบกีฬาในร่ม ก็คือจะเจอแสงแดดแบบแสงไฟ UVA UVB อยู่เป็นประจำอย่างเงี้ยครับพอต้องทาก่อนออกบ้านเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วผิวขาวขึ้น
จริงๆพวกพี่ๆใช้ได้ก็ได้นะเพราะพี่ๆโดนไฟเยอะผมอีก
ตอนเนี้ย
<laughs> ใช้ด้วยได้
ใช่
เบน
ตอนนี้ผมก็โดนแล้วผมใช้แล้วตอนนี้ทาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยครับ
เหมาะนะ อ่า อ่ะ
ทาตรงนี้ครับกาฟิวทาให้ด้วยนะครับแต่มันอาจจะโชว์ไม่ได้ตอนนี้นะครับขอโทษด้วยนะครับ
เพราะว่าก็ลงคลิปดูเดี๋ยวไปดู
<laughs> I love TikTok ครับ
อ๋อเพราะว่าแบบผิวเราดีขนาดนี้ก็เลยโชว์เก่ง
ครับผม
ก็นิดนึงครับ แต่กาฟิวก็อาจจะ นิดนึงนิดนึงนิดนึงโชว์มากไม่ได้
ครับ
พอมี
ก็บ๊อบบ๊อบแมมแมมแล้วกันฮะ
<laughs>
<laughs> เอาไว้นานๆทีแล้วกันฮะ
บอบแบมแบมก็เปิดนิดนึง
นานๆทีนานๆที
เปิดนิดหน่อย
ให้เป็นเบน
ใช่ครับให้เขา
หน้าที่โชว์ให้ผมด้วยโอเคเล่นฟิตเนสแบบตลอดเวลาด้วย
โดยปกตินี่คือแบบ โดยถ้าเขาไม่ได้ลงรูปในนั้นเราเห็นว่าเขาเป็นคนประเภทที่แบบ
เขานี่ใครครับ
เขานี่ใครใช่เขานี่ใคร
เขานี่ใครก่อน
หมายถึงเบสเป็นคนที่แบบ
<laughs> อ๋อโอเค
อวดผิวอวดผิว
อ๋อโอเค
ผิวเราดี
อ๋อ คือ
มั่นใจไหม
คือเขาผิวดีอยู่แล้วไง
มั่นใจ
อ๋อ
คือเขาผิวดีกับเราเนี่ยอันนี้คือเรื่องจริง
อันนี้จริงอันนี้จริงครับ
แล้วยิ่งใช้แบบ Dr.LLY ผิวก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกไม่แปลกเขาที่เขาจะโชว์
ใช่ครับ
ไม่แปลกไม่แปลก
ดี
ถ้าเราก็ดี
ผมอายผมขี้อาย
<laughs> พี่อายด้วย โชว์กับฟิวก็โชว์บ่อยเคยเห็น
เป็นไงบ้าง เนียนไหมลูก
<laughs> บอกได้ด้วยเหรอ
ผิวเนียนหรือว่าเนียนตา
เนียนเนียน
อ๋อผิวเนียน
เกลี่ยง่ายครับ <laughs> เกลี่ยง่ายด้วย
โอ้โหแล้วพกไหม
เกลี่ยง่ายอ่ะดูกาฟิวกาฟิวเกลี่ยง่ายจริงเกลี่ยง่ายจริงเกลี่ยง่ายจริงอ่ะลองไม่เชื่อลอง
ไม่
อ๋อให้เกลี่ยเอง
ต้องเกลี่ยด้วย
โอ้โห
เขาอุตส่าห์ยื่นแล้ว
เออ
แกเสิร์ฟหน่อย
นี่เกลี่ยไหม
กลิ่นไหมมันมีกลิ่น
เกลี่ยง่ายพอหอมด้วย ชมเก่งชมเก่ง นั่นแหละนั่นแหละครับ
ของก็ดีครับ
ของก็ดีครับ
ก็ปกติคือมีการ ช่วยดูแลกันแบบนี้
ช่วยดูแลเหรอ
ดูแลกันแบบนี้ด้วย
หมายถึงว่า
เหมือนสมมติคนนี้แบบทำงานไม่ได้ดูแลตัวเองเราต้องคอยเตือนคอยบอก
คือเรื่องการดูแลตัวเองเนี่ยต้องบอกว่ากาฟิลอาจจะดูแลตัวเองมากกว่าผมด้วยเพราะว่าเขาเป็นสาย healthy ออกกำลังกายอย่างเงี้ยเขาอาจจะ ดูแลไม่ใช่แค่ผิวนะครับเขาออกกำลังกายด้วยดูแลควบคุมอาหารด้วยอะไรเงี้ย เขาค่อนข้างเซียนกว่าผม ส่วนผมเนี่ยเอาจริงนะดูแลแค่ผิวจริงๆและสุขภาพเนี่ยเอาจริงนอนน้อยมากแล้วก็แต่ก็จะพยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเพื่อ มาเจอทุกคนแล้วผิวแบบ fresh ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีออกกำลังกายบ้างช่วงนี้ก็เข้าฟิตเนสกับเพื่อนๆ Pit Babe ด้วยนะครับน้องลีน้องไมเคิลเนี่ย train ให้ผมเขาพยายามอยากให้ผมไปฟิตเนสบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมันสำเร็จไหมคะ
มันค่อนข้างที่จะอยู่
ค่อนข้างที่จะสำเร็จหรือค่อนข้างที่
<laughs> เอาจริงๆพาตัวเองไปอยู่ในฟิตเนสเนี่ยก็บุญแล้ว
เอาก้าวเข้าไปก็เหมือนเราได้ออกกำลังกายแล้วแม้เราจะไม่ได้จับอุปกรณ์
ถูกต้อง จับแล้วบ้างบางวัน
ถ่ายรูปแล้วกลับ
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเล่นหน่อยนิดนึง
อาจจะไม่ใช่ทางไง
ใช่
อาจจะไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทาง
ใช่เขาอาจจะแบบไปสายตีกอล์ฟมากกว่า
ตอนนี้ตีกอล์ฟตอนนี้อินตอนนี้
ชอบแบบนั้น
เข้าได้ครับขอบคุณครับหางาน
อะไรเข้า
เข้างานเข้าได้ครับ
หมายถึง
เข้าได้ครับ
แต่ถ้าเราเข้าฟิตเนสเยอะขนาดนี้แต่เราก็ไม่ได้แบบ เห็นกาฟิลโชว์ร่างทองอะไร
อุ้ยเดี๋ยว
จริงร่าง
Pit Babe นี่มีบ้าง Pit Babe นี่มีบ้าง
ใช่ก็อยากให้ทุกคนไปดูใน Pit Babe
ตั้งแต่ฉันดูมาฉันยังไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เดี๋ยวเอา spoil ก่อนว่ามันมี
ให้ความหวังหน่อยสิ
spoil ก่อนว่า
มีตั้ง 13 EP คุณพี่นะครับอันนี้ EP เท่าไหร่นะ7 7อยู่7อยู่
เห็นใส่เสื้อปิดคออยู่
13
สู้กับผู้ร้ายที่ยังเห็นเป็นของ
ครับ
งงมาก
เราเป็นคู่แบบมิตรภาพไง
ของดีเขาไม่โชว์บ่อยครับ
ใช่พวกเราเป็นของ rare ใน Pit Babe
แร
ให้คนอื่น
นานๆจะถอดที
<laughs> ให้คนอื่นเขาถอดไปของเราเป็นสายแบบเฮ้ยช่วยเหลือ take care ไปฝั่งนั้นไป
สาย friend สาย friend
เขาถอดแทบจะทุก EP
นั่น
ยังไม่เลย
นั่นเป็นสายเขาอยู่แล้วนั่นเป็นสายของเขาอยู่แล้ว
เราเป็นสาย
ครูพาเวลสายรับพลล่าสุดเป็นนัดปิงปิงนัด
ครับผม
นี่ก็ถอดฉ่ำ สาวว่ายน้ำฮะ
ลองมีสัก EP ไหม
14 EP พี่จะได้ดู EP ไหน
13ครับ13โทษดี13ครับ on air ทุก
พี่สามารถเรื่องไหนอยู่นะ
13นะครับโทษดี
EP 13
EP 14
EP พิเศษไง
ดู EP 14เลย
EP 14มันต้องเป็นซีรีส์เรื่องใหม่แล้วล่ะครับ EP 14ดีกว่านะครับ
แต่จริงๆเก็บไว้ในซีรีส์เรื่องใหม่เพื่อแบบเลย
ก็ฝากด้วยนะก็ฝากด้วยนะครับพี่เอพี่ชอตต้องฝากเรื่องถึงพี่เอพี่ชอตนะครับถ้าอยากให้เบนซ์กาฟิล โชว์สักนิดนึง
เออ
ก็ต้องมีเรื่องใหม่ให้
อ่า
นะครับฝากด้วยนะครับวอนพี่สื่อถาโถมไหม
คุณพี่สื่อช่วยบอกหน่อย
ถาโถมเลยนะครับไปที่
เออถาโถมเลย
PS พี่ชอตด้วยนะครับ
อ๋อเรื่องหน้าขอดุเดือด
ดูดวดเป็นทางไหน
เอา
เป็นทางบู
บูบู
บูดีกว่าบูดีกว่า
ก็เป็นบทที่เหมาะสม
บทที่เหมาะสมจริงๆรับหมดแล้ว
เออ เออ อ่ะหลังจากนี้มันจะเข้มข้นยังไงบ้างเออ
ก็ตอนนี้ EP 7 แล้วใช่ไหม EP ล่าสุดมัน spoil มาช่วง end credit ก็เราไปช่วยกาฟิลถูกไหมแล้วก็จะมีกาฟิลบอกว่าแบบคุณอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่คือ ครับผม
ฉากนั้นจริงๆอ่ะ มันบูมากนะอยากให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะตกหลุมรักตัวละครคิมเคนตะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
มันจะมี moment ให้เราได้แบบฟินกันสักนิดไหม
แน่นอน แน่นอนครับแน่นอน
มีครับคู่คือถ้าถามคู่เราเนี่ยมี
เฮ้ยตาโต
อ่า
แน่นอนทุก EP
ใช่ครับ
มันจะค่อยๆแบบเข้มข้น
ทุก EP ต่อจากนี้ เริ่มมีแล้วถึงจะออกน้อยก็ตาม
อ่า
แต่มานะเหรอ
<laughs> มาน้อยแต่มานะครับผม
มานะ เออเอออ่ะ สุดท้ายค่ะฝากแฟนๆหน่อย
ครับผมก็
จบยังไงซีรีส์เรื่องนี้จบยังไง
จบยังไงก็ต้องไปรอดูนะครับ Final Episode
ก็ถ้าผมพูดอะผมก็จบตรงนี้แหละ
<laughs> ก็ฝาก Pit Babe The Series ด้วยนะครับซีซั่น2นะครับ ก็ on air ทุกวันศุกร์นะครับ4ทุ่ม15 ทางช่องวัน 31 นะครับ
ครับผมหรือว่าดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut นะครับได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI หรือว่าเว็บ iq.com นะครับ
ถูกต้องนะครับ ก็ฝากตัวละครคิมเคนตะด้วย แล้วก็เพื่อนๆทั้ง
ครับผม
13 คนด้วยนะครับ ก็กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ตกหลุมรักทุกตัวละครของ Pit Babe ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ